กูยิงให้ไส้ติ่งแตกเลยตัวของกู หลังกูหลังกู มีคนเห็นสกูบิดูตัวนี้ไหมครับผม ตัวเนี้ย มาแก้แค้นแล้วเว้ย ตีเจอกันดีอะไรนะใส่กันร้อยเลยครับ
โอ้โดนเยอะเลยนะไม่ใส่กัน หน้าครับ
เฮ้ยไอ้เจ๊จะสกูบิดู เกือบปาไปแล้ว ยิง ไม่จริงหรอกนะ อย่าคิดว่าไม่เห็นนะเห็นเต็มๆเลยต่อระเบิดอะ มันก็ลาจากโลกนี้ไปซะ เฮ้ยเชือกโดนกูไม่โดนได้ไงวะกูโคตรโชคดีก็ยิงแบบยิงตายเออ ไม่ ว่าโรแลนด์ โอ้โหเลือดเต็มคาราเบลเลยกล้ายิงเหรออะไรล่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่มาแล้ว มาดิกูกล้าถึงมึงแล้วกูยิงแม่ง ยิงยิงไม่โดนยิง วัด วัด มาดิวะ ทอนสุดท้ายกูก็ตาย โอ้โห โอ้ยคืออยากเล่นมือได้หมดเลยตอนนี้
มั่วเลย ตัวเองชอบเล่นลูกซองไม่ใช่เหรอ
เลือกตัวไหนก็ได้ เฮ้ยไอ้เจ้าตัวนี้กูไม่ต้องฆ่ามันจะได้ยังไม่เคยฆ่ากูยังไม่เคยฆ่ามันกูวางไอ้วอ แค่มันพก ยิงแม่งเอ้ยไอ้ฉลาดกู ได้แล้วอย่างเงี้ยกูไปแล้วกูบายนะเพื่อนญาติ ตามมาไม่ทันหรอกยังไงก็มาอะ มันก็คมเกิน อยู่นิ่งๆ ก็เสร็จจอนครับตามยิงแม่งหมดเลยนะ แต่กูไม่สนกูปาระเบิดเฮ้ย กูเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งกูไปแล้วเฮ้ยมาได้พี่เลยไอ้เหี้ย ผมจะเงียบไปอีกยาวเลยนะครับผมเป็นยังไงเราฆ่าอะไรแหละ เดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่ประมาณช่วง5 นาทีเลยนะฮะ โอเคเริ่มค่ะ นั่นใช่ตัวเลย ตัวไร กูเดี๋ยวกูค้างให้หมดเลย ปาระเบิดไปเลยเอาปาล่วงเอาบันไลแล้วทีนี้โอ้โหตัวดักหน้าอย่างนี้เอาแต่ไม่เป็นไร ตัวนี้ไม่ค่อยโหดอุ้ยร่างกูเฮีย แต่โอ้โหปาระเบิดไปสิครับร้อยเจอ เฮ้ย16 ปาเฮือไม่ลูกสองสู้กับระเบิดก็ผีแล้วที่สู้ได้
แกมึงน่าใช่เกมใครนะ
ฉันก็เป็น คนที่ สู้กับ กูเพื่อนมันเองแหละ